ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ line line let's get rich นะคะ เกมเศรษฐี วันนี้นะคะก็เอ่อเสียงดังนะคะ เพราะว่าดีใจ <laughs> เสียงนะคะก็ นี่ไง ไปสุ่มจี้เครื่องรางมา ไม่ใช่สุ่มสิ ไปได้จี้เครื่องราง S บวกในอีเวนต์นี้มานะคะ ดู นี่ได้หมุนมาค่ะ แล้วมันสลายการ์ดป้องกันนะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องจริงสลายการ์ดป้องกัน เอายี่หอกมันไม่ใช่การ์ดนางฟ้าค่ะ ก็ใช้ไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันได้หมุนนะคะ เมื่อสร้างโค้ดสามอาคารโอกาส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปจุดสตาร์ท เมื่ออัปเกรดเลเวลสูงสุดนะคะ จะ เอ่อ หมายถึงแสดงผล สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ แล้วก็หมวกกันตายนะคะ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋า อืม นะคะ โอเค ก็ไม่มีอะไร ดีใจเฉยๆนะคะ ไป วันนี้นะคะ เจนเจนก็เลย แต่จะบอกวิธีก่อนนะคะ เอ่อ อีเวนต์นี้นะคะ ไม่ต้องใช้เพชรนะคะ ใช้แค่เงินเก็บคริสตัลนะคะ ก็จะบอกก็คือเข้าไปในร้านค้าใช่ไหมคะ แล้วก็ไปที่จี้เครื่องราง แล้วก็สามารถที่จะซื้อกล่อง เอ่อ จี้เครื่องรางกล่องสีทองนะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะเนี่ย นะคะ โอเค แล้วก็ แล้วก็นี่นะคะ อันนี้อีก เข้าไปที่ร้านค้าเช่นเคยค่ะ แล้วก็ไปที่คริสตัล ไอเทมผมึก ผมึกนะคะ อันนี้ก็สามารถลุ้นรับกล่องสีทอง ก็คือกุญแจสีทองนะคะ อ๋อ อันนี้สามารถลุ้นรับกล่องสีทอง A แล้วก็กุญแจสีทอง A หรือว่ากุญแจสีเงิน A นั่นเองนะคะ โอเค ก็ใช้ร้อยคริสตัลค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ใช้แค่แสน แสนทองเท่านั้นนะคะ ก็ง่ายมากจนๆกับเพื่อนนะคะ เพื่อนเจนได้ไปสี่อันด้วยกันนะคะ เจนเจนได้ไปสองอันนะครับ โอเคค่ะ ณ บัดนี้นะคะ เราก็ต้องมา มาเล่นกันเลยนะคะ เราจะมาลองจี้เครื่องรางใหม่นะคะ เอ่อ วันนี้เรื่องจริงก็จะแคสพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าพอดีมันมีมีความโชคดีไง ความโชคดีที่เกิด อ้าว ชิบหาย มีความโชคดีที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยแคสหน่อยนะคะ มาบอกน้องๆ น้องๆ พี่ๆ ญาติๆ ป้าๆ หมูหมานะอาทุกคนนะคะ ค่ะ โอเคป่ะ วิธีเล่นเกมเศรษฐีที่ดีนะคะ ไม่ควรที่จะไปซื้อป้องกันอันดับนะคะ หรือใช้ตัวเล่นช่วยนะคะ เพื่อให้ชนะมากขึ้น อ้าว อีห่า ทำไมใช้งานไม่ได้อะ เมื่อกี้ใครมีใครเห็นหน้าเจนเจนไหมอะสงสัยจะมี เอาท่านน้ำแข็งก็ได้มา ตึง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 
สวัสดีค่ะ
เออ เข้ามาได้สักที ถ้ำน้ำแข็งไม่ค่อยมีใครเล่นนะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มีคนเล่นนะคะ แต่ปกติจะเล่นสามคน ไม่ใช่เล่นสองคนนะคะ ก็คือจะสองคนขึ้นไป แต่ว่าจะไม่เล่นสองคน แล้วเมื่อไหร่จะได้การ์ด ถามแค่นี้ ถามแค่นี้เมื่อไหร่จะได้การ์ด ดูเสียงกด คือตอนนี้รันทดรันพันมาก โอเค รอค่ะ ระหว่างนี้ก็รอ โอเค ระหว่างนี้เราไปดูลูกเต๋ากันก่อนนะคะ ก็ลูกเต๋าใหม่ค่ะ นี่ เป็นลูกเต๋าลาสุดแสนจะกรุงกริงนะคะ ซึ่งพอมันหมดอีเวนต์ของลูกเต๋าปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม ดูพลังของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ชิบหาย
มาเลยมาเลย
ขอโทษค่ะ โอเคไป เริ่มเล่นค่ะ เริ่มเล่น เอาเล่นสิคะ แคทเกมอยู่นะคะเนี่ย คุณจะได้ดังสมชื่อแน่นอน เอาชิบหาย ชิบหาย โอเค คุณจะได้ดังสมชื่อแน่นอนค่ะมา
เริ่มเกม
เออ ให้มันได้อย่างนั้น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โห
ได้เล่นเป็นคนแรก
โอ้โห มันเด็ดกว่าเราเยอะเลยว่ะ ชิบหายละ
ตาฉันแล้ว
ผมไม่กลัวคุณหรอกบอกเลย
เก้า
โอ้โห กระจิ๊บลิฟน่ารัก กระจิ๊บลิฟน่ารักเลยนะ เอามาทำไมเนี่ย ดู เดบิลสิบสอง
สิบสอง
เดบิลเสริง แต่แกไม่มีหมุน เดบิลเสริง สาม ไปมัน
ตาฉันแล้ว
แกไม่มีหมุน
สาม
เออ เออ เอามาทำไม
ที่จะสร้าง
อือหือ แทนที่จะหมุนหน่อย เบื่อการทอยช้าของพวกที่แบบเล็งขี้คู่อยู่อะนะ double สิบสอง
สอง
อุ้ยชิบหายแล้วแพ้แน่เลย ชิบหายแล้วดูเถอะ
Double
ก็เด้งคุกสิครับอย่างเงี้ย อย่างงี้ขอสิบเอ็ดได้ปะล่ะ ที่มันได้อย่างนั้นสิสหาย เดี๋ยวนี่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  โอ้ ชิบหายแล้ว ก็ดูดิ คืออะไรอะ
ตาฉันแล้ว
คือคืออะไรอะ คือคืออะไร ตอนนี้เรารักกันอยู่นะ <laughs> ตื่นเต้นอะตอนนี้เรารักกัน อยู่นะคะ ก็ มีเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เราจะได้ล็อกเกาะโดยใช้ขี้คู่นะคะ สิบเอ็ดใช่มึงอะ กูว่าแล้ว
เลือกทานน้ำแข็งเพื่อทำลาย
นี่เผื่อใครทุกร้อน <laughs> เบื่ออีพวกที่ถอยสมน้ำหน้า สมคิดอะ คืออะไรวะ อ๋อ หมายถึงตกเมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ย สามารถ สามารถที่จะไอ้นี่ได้ สร้างแลนด์มาร์ค โอ้ เข้าใจแล้ว กูเพิ่งเข้าใจนะ อีเวนต์แม่งมาตั้งนาน กูเพิ่งเข้าใจ เป็นไง โหดปะล่ะ <laughs> อย่า อย่าแลกเปลี่ยนเมืองกับเราเลย เมืองแกมีแต่เมืองดีๆ แกจะแลกอะไรกับเราเกาะไง เออ ไงเลยวะ แน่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 แลกอะไรให้กู แลกอะไรให้กู
ฉันแล้ว
เออ มา มา ให้มันได้อย่างนี้สิ ชัยโย
ใช้การ
ชัยโยถึงจะโหหิ้ว สี่สิบแปดล้านมึง นี่ สมน้ำหน้า สมหนังหน้า เข้าใจไหมคำว่าสมหนังหน้า
ตาฉันแล้ว
คือที่ทำไมไม่แสดงเลยอะ แหมพออยู่อยู่หน้าท่านผู้ชมปุ๊บไม่แสดงเลยอีหอบ เยอะที่กูเลย เออ
ตาฉันแล้ว
สิบสองดีกว่านะคะ
Double สิบสอง
นี่ดักไว้หมด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์
ดักไว้หมดนะคะ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้
เลือกฟังก์ชันพิเศษเลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
มันก็ยุดอยู่แล้ววะ เออ เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่โดนอ่ะ แกไปยึดเถอะ โอ้โห มันให้โอกาสเราด้วยว่ะแฟรงค์ ขอบคุณว่ะแก
ตาฉันแล้ว
คือแบบแกให้โอกาสเราอ่ะ กูควรจะไปไหน ตอบกูที กูควรจะไปไหน เก้าแล้วลูก อย่าไปเจ็ดนะลูก
สิบเอ็ด
เหนื่อยใจ กูระเหนื่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค สร้างอะไรมาไว้ก่อน
สี่
ไม่ใช่ผ่านหนึ่งสองสามสี่โอ้โหสี่ถึงกู สี่ถึงกู
ตาฉันแล้ว
สี่ถึงกูอย่า สี่ถึงกูมึงจะได้ทำไม
ไม่นะตาฉันแล้ว
อีฮา ไงดีวะ
สิบ
ไม่น่าให้แลกไปเลยกูชิบหายเลย ชิบหายเลย แล้วจี้กันว่ากูทำไมไม่ใช่
Double สิบสอง
ตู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 
Double สิบ
ไปแกอย่าเยอะที่เราเลยเจ็ดล้านเลยนะเว้ยแก
ที่ถูกยึดไป
ดูมัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูมันทำกับกูแบบนี้เหรอมึงอะ
เก้า
สมน้ำหน้าโอ้โห เฮ้ยเรายังมีโชคเว้ย ไปไหนมึงอะไปไหน มึงอะไปไหนคนอย่างมึงอะไปไหนลูก ไปไหนกูจะไปตรงนี้ ไม่มีแผนชนะด้วยว่ะทำไงดีอ๋อมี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 อยู่แต่ต้องใช้ความพยายามสูงมาก อย่า จะทำอะไรมึงอะ จะทำอะไร ชิบหาย เดี๋ยวกูอีก
ตาฉันแล้ว
กูยอมตกเกาะดีกว่าตกสิบสองเองกับสิบเอ็ด กูจะไปห้าได้ไหม
Double สี่
กูโคตรกระดึ๊บบอกเลย
เสี่ยงดวง
พี่ไม่รู้ซะแล้วว่านี่สายดึ๊บแห่งปี สายดึ๊บแห่งปี
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double สี่
กูเสียว
ที่ได้ตาฉันแล้ว
อ่าตากูอ่ะ
Double สอง
กูไปคุกก่อน <laughs> เฮ้ยมึงมาตกตรงนี้กูแล้วเชอะ อุ้ยมันโชคดีขนาดนั้น ชิบหายกูโดนดูดแน่เลย ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง ขอให้มึงกดผิดไปตุ่มนึง จริงๆแช่งแล้วน่ะ ชิบหายแล้วไงคือไม่มีดวงชนะเลยอะตอนนี้คือแบบแพ้ แพ้ด้วย อ๋อคือมึงจะยึดแบบนี้ว่างั้น
เจ๋งอะ ที่ถูกยึดไปแล้วแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
มันก็ตกที่กูไปเฮ้อะกูไม่ออก
แปด
ให้ตายกูก็ไม่ออกเลย แม้กูต้องตายกูก็ไม่ออก
Double สี่ เสี่ยงดวง
อืมอีนี่โชคดีจังวะ มันก็ต้องมาตรงนี้อยู่แล้วปะวะ เรื่องธรรมชาติอ่ะ อ๋อหนึ่งชิบหาย ต้องออกจริงอะกูต้องออกจริงเหรอเนี่ย มันตกเองเฮ้ย
หก
มันตกเอง <laughs> บริจาคก่อให้กูบริจาคก่อให้กู มันก็มีอยู่เกาะเดียวปะวะ แต่มันไม่น่าจะบริจาคเกาะนี้ให้เรา กูไม่ออกบอกเลย อ้าว เออเออ เออดีบริจาคเกาะนี้ให้อ้าว อ้าวแล้วไม่คิดจะยาแถบเหรอ
สิบเอ็ด
ชิบหาย มึงมึงพากูออกทำไม
ตาฉันแล้ว
กูเด้งเลยเถอะ ช่วงไหนวะ ไม่เอามันโอ้โหชิบหาย เอามันที่ไปแทนเอามันที่ไปแทน นี่เท่าไหร่อะสองล้านเหรอ ฮึฮึฮึ กูมาลายเฮ้ยทั้งนั้นอะ
ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย
โอ้โห อ้าวแคสเกมอยู่นะชิบหาย
ชนะแล้วเชียว
โอ้โห โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจนเจนก็มารีวิวนะคะแมวรีวิวเอ่อจี้เครื่องรางใหม่ที่เจนเจนได้มานะคะซึ่งไม่ใช้เลยโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจนเจนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละ เอ้ยเออเออใช่ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ